ดรีมขอโทษทนายเจมส์หลังฟาดแรงความคิดป่วย จากกรณีดราม่าระหว่างกานต์วิภากรโพสต์เดือดต่อว่าดรีมแฟนสาวของเสือเสกการลูกชายนะคะโดยถ้อยคำที่รุนแรงถึงปมเงินทองสมบัติในบ้านเนี่ยหายไป ทั้งสมุดธนาคารบัตรเครดิตเงินสดสกุลต่างๆ พร้อมกับทวงรถคืนจากลูกชาย ก่อนที่เสือนะคะพร้อมแฟนสาวและก็กวางน้องสาวนะคะ และทนายความเนี่ยจะเดินทางไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เพื่อปรึกษาขอให้ศาลคุ้มครองตนเองจากคุณแม่ ซึ่งนักข่าวนะคะได้มีโอกาสพูดคุยเรื่องนี้กับทนายเจมส์นะคะ หลังจากที่เสือดรีมแล้วก็คุณอาของดรีมเนี่ยไปออกรายการเปิดใจในรายการหนึ่งนะคะ โดยทนายเจมส์มองว่าเรื่องนี้มันก็เป็นสิทธิตามกฎหมายของเขา ที่เขาจะออกมาชี้แจงกับสิ่งที่เขาถูกกล่าวหา แต่ก็ต้องยอมรับว่าการที่ออกรายการเนี่ยก็จะมีกระแสสังคมทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่ทั้งนี้ต้องออกมาอวยพรให้คดีนี้มันยุติโดยเร็ว เพราะมันเป็นคดีครอบครัว ฉะนั้นคนในสังคมอย่าไปแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้จนเกิดเป็นรอยร้าวภายในครอบครัว อีกทั้งมันยังยากต่อการจบคดีสำหรับคดีเรื่องภายในครอบครัวเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ฉะนั้นการหาทางออกต้องเริ่มจากการเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งในวันแรกที่ทางด้านของเสือและดรีมแฟนสาวเดินทางไปที่ศาล เขาก็ต้องการเจรจาไกล่เกลี่ยหาคนกลางมาพูดในความรู้สึกของเขาและสิ่งที่เขาต้องการแค่เท่านั้นเอง ซึ่งตนก็เห็นด้วย แต่ตนไม่เห็นด้วยกับการที่ทำให้เรื่องนี้เป็นข่าว การเจรจาสามารถทำได้ทุกช่วงเวลาไม่จำเป็นต้องเดินทางมาศาล แต่เมื่อการเจรจาไม่เป็นผล ก็ควรที่จะหาวิธีทำแบบไหน ที่จะเป็นการคืนความสุขให้ครอบครัวโดยเกิดความหมางใจได้น้อยที่สุด ส่วนตรงนี้คือหัวใจของครอบครัว ตนเองในฐานะที่เป็นทนายความ ก็จะหาทางออกในส่วนนี้เสนอทางออกเพื่อหาจุดกึ่งกลาง เอาความขุ่นเคืองหมองใจเนี่ยมาพูดกันเพื่อหาข้อยุติร่วมกัน ซึ่งจะเป็นการคืนความสุขให้ครอบครัวได้เร็วที่สุด อันนี้ก็คือความเห็นของฝั่งทนายเจมส์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะคะ ทนายเจมส์เนี่ยเคยออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดราม่านี้ว่า รักแม่อย่าทำร้ายแม่จบแบบเงียบๆดีกว่าไหม ผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างๆเด็กให้สติเด็กด้วย ชนะพ่อแม่ยังไงก็บาปเชื่อผมเถอะ ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวนะคะ สาวดรีมแฟนสาวของเสือเนี่ยได้ออกมาแชร์โพสต์ของทนายเจมส์พร้อมฟาดข้อความว่าเป็นทนายที่ความคิดป่วยมากค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้นะคะ กานต์วิภากรคุณแม่ของเสือเนี่ยก็ได้แคปโพสต์ของสาวดรีมนะคะ ไปโพสต์ลง IG พร้อมฟาดข้อความว่า รักแม่คือความคิดป่วยแปลกนะอีนี่ล่าสุดค่ะวันนี้นะคะ วันที่ 6 มกราคม 2565 นะคะ ดรีมแฟนสาวของเสือเนี่ยออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว และขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ขอบคุณในความหวังดีรวมถึงขอบคุณที่ช่วยเตือนสติ โดยมีข้อความว่าสำหรับโพสต์นี้หนูต้องการกราบขอโทษด้วยนะคะ ที่แชร์โพสต์ของบุคคลที่ 3 และมีการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมโดยไม่ทันยั้งคิดด้วยอารมณ์โกรธและรู้เท่าไม่ถึงการ หนูต้องขอโทษด้วยค่ะ ต่อไปก่อนจะโพสต์อะไรจะคิดให้รอบคอบมากกว่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ขอบคุณในความหวังดี และขอบคุณที่ช่วยเตือนสติค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดนะคะ การรักแม่คือความคิดป่วยมันไม่จริง และไม่มีคำไหนที่พูดในเชิงนั้นเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องราวมหากาพย์ดราม่านี้นะคะ จะจบลงอย่างไรเราคงต้องรอติดตามชมกันต่อไปค่ะ